สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ พาน้องหมาออกมาเดินก่อนจะไปปาร์ตี้หมูหันบ้านแม่ย่าเนาะค่ะ น้องหมาต้องอยู่บ้านผู้เดียวพ่อบ้านกับแม่ปางก็จะออกไปบ้านแม่ย่าค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศตอนสิบโมงเช้านะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านจะพาไปปาร์ตี้ทะเลสาบหมูหัน บ้านแม่ย่าจักนิดๆหน่อยๆแล้วก็ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูเนาะค่ะเนาะโอเคโกเก้ come on เข้าบ้านลูกเดี๋ยวแม่จะไม่อยู่แล้วนะ แม่กับพ่อกับน้องณลินจะไปปาร์ตี้มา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 กุกกี้ come on อ่ามาปาร์ตี้หมูหันบ้านแม่ย่านะคะเพื่อนๆค่ะ หนองน้ำบ้านแม่ย่าค่ะ ปาร์ตี้หมูหันไปกันเลยค่ะมาถึงงานปาร์ตี้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ทะเลสาบ ในหมู่บ้านที่แม่แม่ย่าของแม่ปางอยู่นะคะ แถวเมืองนิวยอร์กบูสเตอร์ค่ะ ขับรถจากบ้านแม่ปางมาก็ยี่สิบนาทีก็ถึงบ้านแม่ย่าแล้วนะคะ เพิ่นจะมีจัดงานปาร์ตี้หมูหันทุกๆปีค่ะ ฤดูร้อนประมาณเนี้ยค่ะ บุฟเฟ่ค่ะ นี่เลย เฉพาะคนในหมู่บ้านเท่านั้นนะคะน่านารินกินแล้วก็เล่นน้ำต่อทั้งวันละค่ะวันนี้แม่บ้านก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาเปิดเพลงเสียงดังมากค่ะ เพราะว่าเพิ่นจ้างดนตรีมาเล่นค่ะ อาหารมีเสิร์ฟตลอดค่ะ ปิ้งย่างก็มีแฮมเบอร์เกอร์นะคะโอ้ยหัวหมูก็มีฮอทดอกประมาณนี้จ้าเพื่อนๆค่ะ โอ้ย ตะวันเริ่มจะตกดินนิดๆแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะมีอีกบรรยากาศเนาะค่ะเนาะประมาณเนี้ยค่ะ นี่เลยมีคนเอา sailboat ออกมาเล่นสะท้อนกับตะวันกำลังตกดิน อุ้ยบรรยากาศดี ตะวันกำลังตกดินเนี่ยค่ะ อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกนะคะเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าจะมืดนะคะ เวลานี้กำลังสามสี่โมงเย็นค่ะ แต่ว่าครึ้มครึ้มครึ้มนิดๆค่ะ เหมือนฝนจะมาแต่ก็ไม่มาค่ะ โชคดีงานปาร์ตี้ไม่มีฝน ทุกคนดีใจฝนไม่มา ตะวันตอนสี่โมงห้าโมงเย็นค่ะ อากาศมันครึ้มๆเฉยๆค่ะ สวยเนาะค่ะเนาะ นี่ตะวันกำลังจะเริ่มตกดินแล้วช่วงนี้ค่ะ แม่บ้านก็จะกลับบ้านเอาน้องหมาออกไปเดินก่อนค่ะ นะน้องหมาดีใจ แม่บ้านกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มาดูน้องหมาปล่อยให้น้องหมาอยู่บ้านคนเดียวนานแล้วค่ะ ปล่อยให้น้องหมาอยู่บ้านตัวเดียว เลยต้องรีบกลับมาก่อนค่ะ ตะวันนี่ยังทันได้ตกดินเร็วนะคะ ทางอเมริกาช่วงหน้าร้อนเนี่ยค่ะ ตะวันตกดินช้าค่ะ สามทุ่มสิบนาทีถึงจะมืดค่ะ ประมาณเนี้ย บรรยากาศหลังบ้านแม่ปางเช่นเคยค่ะ น้องหมาดีใจบางอย่างคัก น้องหมาดีใจบางอย่างคัก เห็นน้องณลินมาแล้วก็แม่บ้านพ่อบ้านมา รีบเอาเพิ่นออกมาเดินค่ะ Purple Island ของน้องณลิน Purple Island ของน้องณลินสวยงามเลยทีเดียว ไม่ได้ออกมาอัปเดตสวนให้เพื่อนๆดูนานเลยเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันไหนว่างๆแม่บ้านจะพาเดินดูรอบๆริมรั้วของแม่ปางเนาะค่ะเนาะ นั่นนะดอกไม้ทุกจุดจนได้บานจนได้โรยไปแล้วก็มีค่ะ อากาศร้อนค่ะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านเลยบ่ใครได้ออกมาเก็บภาพบรรยากาศ พอเย็นๆอากาศเย็นตัวลงมาจะมาเก็บภาพบรรยากาศก็ขี้เกียจค่ะ ขี้เกียจก็เลยบ่ได้ บ่ได้อันนี้ค่ะ บ่ได้ออกมาเก็บภาพบรรยากาศค่ะ บรรยากาศดีค่ะ นี่คือบรรยากาศทุ่มหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ทุ่มสิบเอ็ดนาทีค่ะ ดู ตะวันจ้าเลยค่ะ บรรยากาศทุ่มหนึ่งช่วงซัมเมอร์ช่วงหน้าร้อนนี่เป็นอะไรที่ ตะวันเนี่ยตกดินช้าค่ะ อย่างที่แม่ บ้านบอกเนาะค่ะ สามทุ่มสิบห้านาที ตะวันถึงจะมืดจ้ะ นะน้องมา น้องหมาสนุกสนานเลย ดีใจ ดีใจที่เห็นแม่มา ดูสไปเรียตอนนั้นบานบานจนแห้งหมดแล้วค่ะ แม่บ้านบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดู ดอกอ่าเดลิลินลี่ตรงนั้นก็เหลือแต่ดอกสีเหลืองดอกเดียว ตอนเพิ่นบานนี่พร้อมกันนี่เหลืองสวย มากค่ะ อากาศร้อนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศดีจังเลย เดี๋ยวตะวันใกล้ใกล้จะตกดิน แม่บ้านจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูอีกครั้งเนาะค่ะ ประมาณอ่า สองทุ่ม สองทุ่มหรือจะสามทุ่มเนี่ยแม่บ้านจะออกมาเก็บภาพบรรยากาศหลังบ้านให้เพื่อนๆดูอีกครั้งเนาะค่ะเนาะ นี่คือก็ประมาณอ่า ทุ่มสิบสองนาทีช่วงเนี้ยค่ะ ทุ่มสิบสองนาที อ่ะแม่บ้าน มายืนพูดบรรยายอะไรเนี่ย <laughs> มายืนพูดบรรยายอะไรเนี่ย โอ้ยบ่เข้าใจตัวเอง รอดูตอนเย็นๆเดี๋ยวแม่บ้านจะเก็บภาพบรรยากาศตอนมืดๆค่ำๆให้ดูเนาะค่ะเนาะ เฮ้ยขำตัวเอง
บรรยากาศยามค่ำคืน พาน้องหมามาเข้าห้องน้ำเช่นเคยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เย็นๆ ตอนกลางวันนี่ร้อนร้อน พอเย็นๆมาอากาศดี น้องหมา น้องหมากุกกี้ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะเพื่อนๆค่ะ สองทุ่มสามสิบนาทีค่ะ บรรยากาศตอนสองทุ่มสามสิบนาที พาน้องหมาออกมา ทำธุระเข้าห้องน้ำสนามหญ้าริมรั้วบ้านค่ะ ความสุขของน้องหมาที่ได้ออกนอกบ้าน บรรยากาศยามเย็น สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากคลิปต่อๆไปของแม่ปางแอนน้องณลินด้วยนะคะ พี่ๆที่รักเพื่อนๆทุกคน ไปแล้ว